ว่าลูกทั้งสองนี่สิบ่ถิ่มแม่บัดนี้
อันเป็นไปแล้วก็สิเที่ยวมายื้อยามถามข่าว
เออขั้นจังสั่นกะให้สัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้องนี่เบิ่งเนี่ยงานกฐินแม่ฮู้นี่ลองเว้าเบิ่งนี่
ให้สัญญาว่าติแม่
พี่น้องนั่งอยู่หลายๆเพิ่นได้ยินนั่งเบิ่งดูว่าลูก
แม่จ๋าสำหรับมาริกาเนี่ยว่าอย่างแต่สัญญาแม่ฮอดสาบานมาริกากับสาบานเพื่อแม่ได้แม่แต่ชีวิตของมาริกานี่ก็ตายแทนแม่ได้พุ่นละแม่
สบายจังสั่นเท่าไหร่จะใส่ฮอดสาบานถอข้ามเอ้ยอันสาบานแล้วคันเฮ็ดบ่ได้มันสิมีผลภายหลังเด้ล่ะ
มาริกาบ่ย่านดอกแม่สำหรับมาริกาก็ไปโสรับตาน่ะบ่มีวันว่าสิถิ่มสิปาแม่แม่นว่าสิได้อยู่สุขสำบายแม่นมาริกาสุขสำนึงแม่แห่งสิสุขหลายกว่ามาริกาพุ่นละแม่
มั่นใจปานนั้นล่ะติ
เต็มร้อยพุ่นละแม่จ๋า
จะลองเว้าเบิ่งหน้าต่อหน้าแม่ยายเที่ยงลองเบิ่งดู
ก็เพื่อความสบายใจของคุณแม่โสรตามัลลิกากสิสาบทสาบานให้แม่ได้ยินแล้วเนาะมัลลิกาเนาะ
แม่ก็บ่ได้บังคับจิตใจดอกลูกเต็มใจสาบานเด้แต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันได้เด้อล่ะเด้อ
โอ้ยลูกรับรองได้คือมัลลิกาว่านั่นล่ะแม่บ่ว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่แม่เสียวจากเปอร์เซ็นต์เอาพันเปอร์เซ็นต์ก็ได้ตัวละแม่
เอาลอง
ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้แม่แต่ว่าให้โสวากวนเด้อโสความไหนมันดับมันดีแม่เฮาสิสบายอกสบายใจว่าโลดอ้ายให้ฟ้าพาหาโลกโลดก็ได้ดอก
บัด เน นาง นางตอนนี้ นาง โส ละเต้าสาวเปิดปองให้สำเนา จะเบาเข้าเนื้อตอน นาง จะเบาคำคู่สอนตอนมันดาเพิ่นได้เลี้ยงกันเปลืองคอกานำนู นาง แม่เลี้ยงยากกลัวสิมุมนางบ่จมทนอดบ่เลี้ยงเฮาด้วยความรักคอยตะนอมดอกตอมตุมนาง ยามหนาวลมห่มพื้นผ้าพื้นใดนายเฮาห่มยามหัวลุ่มบาตองหนาวสะบันแม่สันสาย นะสัวลือดินแม่บ่ให้เลี้ยงจนใหญ่มีความสุขเขามีสุขย้อนความโดกของแม่เฮากับพ่อแล้ว นาง บัดนี้ดื้อ นบาสิไก่มันดาเกียวนาง ไปตะกุลของเมียก่อนลูกผู้ไปสิบ่ให้เดือนหอนขั้นถึงเต้าเมียเจ้าของ นาง คุณแม่ เอ๋ย นาง แม่บ่ต้องเดือนหอนเรื่องผ้าปอนดอกเพถือดื้อแม่ดื้อ นาง สิ่งบ่มีสิหาให้แนวใดแม่สุขใจลูกทำได้สิหาส่งเงินอยู่ตรงสิส่งให้เอามาใส่อยู่สุวรรณ นาง บ่ให้แม่ได้โศกกันสิพันพรได้มีสุขสิบรรเทาคุ้มทุกแม่เจ้าของดอกจนเกียง นะ เรื่องเป็นเรื่องบ่คือเพียอีโปการคุ้มมุ่งมาสาบานยกใส่หัวใส่เก่ามันได้จอยเสือคำ นาง นี่เป็นคำที่เว้าย้ำว่านำนำบ่มีลงสิเดินตรงบ่มีคนต่อเมียนง่าขาเหียนนะ ยายดินตมหน้าหากลูกผิดสัญญาให้กาแห่งดอกขาบแกนขั้นลูกผิดคำเมียาเจริญหุ่งเก่ากันไปหน้าดอกต่อไปแม่เอ้ย นาง ยังไปใส่คนเดินมาลืมแม่เคยกินนุ่มไม่ตกต้มลงฐานปากกะใบพุ่มเพื่อน นะลูกบ่ฟื้นหันกาขอบูชายกขึ้นใส่บูชาแม่จนสุดใจสิเลี้ยงแม่ตลอดสิ้นจนถึงเท่าดอกแก่กาย นาง แม่คงหูตลอดคายลูกของแม่เสียจำจูดขอบูชาคำจาบ่ฟ้าฝืนดอกคืนเรื่อง นะถือว่ามีพระคุณล้นบุญเหลือตนที่มีเมียนแกให้ลูกปลุกให้ขึ้นจนมีเต้าดอกลูกเมีย นาง บ่ต้องเว้ายืดเยื้อเสือลูกโลดบ่พังตัวบ่ต้องกลัวสิผิดหวังลูกบ่ลืมพระคุณแท้ นะขอเวลงนอตรงเนียนคำสาบานสัญญาที่ให้ไว้ดอกกาเมีย นะ คอยมีลาแกนขันบ่เปลี่ยนจังวอนมารดาเจ้า นะ เห็นเสือคำนั้นทอนางนะลานเมียน
แม่นเกิดเนาะสิได้ไปเป็นเขยเศรษฐีนั่นจะแม่นคักเนาะ
กะหาวกะซื่นสันตัวกะให้แม่สบายอกสบายใจสันตัวขั้นเว้าบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสแม่ปฏิว่าบ้าลูกทั้งสองบ่จริงใจบ่ภาษีว่าตัวนางเอ้ย
มา มาเลกาโรโค น้องสิเปิดปองทางเจริญนะเผยคำจริงเปิดทางในกระจ่างขาวให้เห็นแจ้ง แจ้งว่าทางวังกระทูเปิดประตูไปหน้าต่างเว้าตามขอบกันตามวางยังตามทางที่ถูกต้องให้คนยองบอกว่าดีเด้อเมีย เด้อ ลาคำบ่เราเป็นก้าวสิริกับตัวมานำกันคือจังขันโลกกำบวยได้ช่วยกันว่าตากน้ำนะ ลาคือจังซ้ำกับถ้วยผสมกันดอกพ่อเบื่อเสื้อกระหมอนสาดพร้อมเป็นผู้เจ้าคู่กันละลูกต้องอับเบื่อพ่อแม่เลี้ยงตั้งแต่ก่อนไว้ประถมลูกกินนุ่มจนพร้อมสูงอันข้ามาเคืองเกาดกัน นะละเมืองสวรรค์อยู่ทั้งฟ้าพญาพรหมอยู่เคียงหมอนั่นละคือสองเมียพอถือเป็นคนเท ให้เลี้ยงเฮาได้ดอกใหญ่มาละละคนเฮาใจลงปากอะไรเพื่อเอาเพียงผักเพื่อเลี้ยงเฮาด้วยความรักก็ปล่อยป่าให้ตกไว้นะละซอยแม่ ซอยกะละสู้ซอยกันทำกะเนียมน้ำบ่ได้ลายพ่อแม่เฮาหักลูกจนหักว่าเราตายลูกหญิงชายได้บ่สมควรยอง ก็ว่าโอ้ ละพ่อแม่เอาส่งลูกเต้าจนว่ามุมถึงฟังเอาหลักไทย หัวตั้งกายใจรู้ มอบเพียงว่าเพียงมวน ละส่วนว่ามันเล็กกาลายิงโสภาลูกลาเมียบ่สัญญานับตั้งแต่เริ่มหน้าที่ออกจากบ้านสิเที่ยวเยี่ยมอยู่บ่เศร้าอยู่บ่เศร้าอยู่บ่เศร้าอยู่ บ่เศร้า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 
โอ๊ย มาหลายเศร้าตาย
ให้เจ้าบ่คักอกคักใจนี่ล่ะแม่เศร้ากับมาเที่ยงกับมาแลงกับมารอบเดือกับมาก็ได้ตัวแม่
เออให้มันคือเว้าเด้ออย่าตัวกูเด้อ
ลาแม่นางเอ้ยเสียเลี้ยงเมียจนเอาว่าเท่าบ่หรือว่าสั่งภาระบ่ทำดีจนชนะเสียงนี้เรื่องความชวนละลาไปน้ำหวานแต่เพียงรังส่วนเจ็บใจ หวัง อยู่น้ำเจ้าตนนี้ ถึงเอาเสียเอาสิเกียกะไม่เดือดร้อนของตอนว่าเครื่องกินนะให้นางดาวดาวดินเบาแต่ปากบ่ทำตามเอาหุ่นความงามบ่ได้ป่าเสือนางยักใจน้อยนัง ละพอรู้ไปเสียจริงบ่ สาธาคงอย่าเฝ้าดาละนี่แม่ไปเอ้ยถ้ามาเด้อเขาบ่เป็นจังว่าก็พา ลงมาเลยฟ้า
มันแหงขึ้นอยู่จะเว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนเลยเด้อสู
เอาตามนั่นล่ะ ท่านลูกท่านเต้าเฮ็ดบ่ได้ก็บึ้มไอ้สูขุนก้อนหมู่รถเอาโลดเนาะแม่เนาะ
แต่ที่เพิ่มคือว่า
อยู่บ่ต้องย้านดอกน้อมัลลิกาเนาะของเฮาสิเฮ็ดได้อยู่สิไปย้านเฮ็ดหยังแม่นบ่นาง
จ้ายังบ่พอเด้แม่ ให้เป็นหมา กินเขี้ยเป็นเที่ยวบ่มีสุขให้คนอุ้มว่าลุ่มดาคนมาเห็นบ่ต้อง ว่าพวกเจ้าบ้านบ่ต้องเอิ้นแถวเทียมอย่านับถือให้มีทุกจากร้อยเมื่อแสนกวดอานันตังพันยันตายก็จะมีคนฟังให้ข้าเตือนอาศัยสน ลาสา ทวนเดิ เสียจำละคำสาลยัง กวนจากแม่ขอเวียลงตอน กะลา แล้ว ละเมียจะ ว่า ลา เด้อ โอ้ แม่จ๋ ให้เป็นคือลูกคือเต่าสาบทสาบานไปละแม่สบายอกสบายใจโลดแม่
แม่สบายใจลูกหลานเอ้ยลูกทั้งสองรับรองแม่ก็อุ่นใจแม่ขออวยพรให้ลูกของแม่ไปมีสุขทั้งสองกำสองฝ่ายไปดีเด้อลูกแก้วขั้นไปแล้วให้ตามมาอย่าถิ่มแม่อย่าลืมแม่อย่าลืมข้าหมั่นสัญญาสาบทสาบานเด้อลูก
เป็นจังใดโสกับบ่ลืมดอกแม่เอ้ย
ไปอยู่บ้านเพิ่นไปอยู่เฮือนเพิ่นกาปฏิบัติตัวให้มันเหมาะสมเด้อล่ะเอ้ยอย่าให้เพิ่นได้เว้าเพื่อนท่านขวานอย่าให้ขายหน้าขายตาให้สมซาสมลือเด้อลูกเอ้ย
อัน เอาจังสี่เป็นอย่างแม่
เอาจังใด
เอาจังไดไอ้โส
อันเฮือนเก่าเฮานี่เผาถิ่มซะเป็นอย่างล่ะแม่บาดนี้
โอ้อดสบายแม่ไอ้โสเมืองไฟใหญ่เอาไฟสูงที่รถป้าแตกตองนี่
อือ โอ้
เอามาบอกเป็นตาสร้างแต่เด็กน้อยผู้นี้
เอาเฮาก็สิได้หลังใหม่ก็สิมาสร้างบ้านให้แม่คือกันกับแม่พี่จิตในแม่นี่สร้างบ้านปูนหลังบักใหญ่โลดแม่
โอ้ ย เรามันท่านได้สร้างเราไปสู
แม่ นี่แม่พี่จิตแม่รู้แล้วเพิ่นสั่งสั้นเดียวคอยสิสั่งให้เจ้าเก้าสั้นคุณแม่
สร้างให้มันแล้วซะก่อนบ่ บ้านเก่า บ้านเก่าเมืองเดิมหูจักว่าห้อยตีนห้อยมือพอสู่เจ้าสิมาเผาถิ่นจังไดหาพวกนี้มาสั่งบ่บ่คือบ่ควรแท้
เออ โย
จังได
กะจังสั่นตัวจังสีสมเป็นดองเศรษฐีอันทางเขานี่ก็สิใส่ศักดิ์สิทธิ์อันลอยได้แม่เจ้าบ่ได้ย่างมาเปิดยากได้แม่กันย่ามแขกมา
บ่ ใช่หยัง
พวกมากก็สิกดติ้ง
หา
อันแม่บ่ว่าดอก
ตองติ้งตองตัวนี้หมุนข้างในพุ่นละแม่
อือแม่ก็นั่งทอดทะเนิงอยู่พูนเกี่ยวหมากจัวจัวอยู่ในบ้านคุณแม่
อัน ทำ
ไอ้โส